เมนูเยอะมากทุกคน อืม เข้มข้น เมนูนี้ต้องลองได้มิชลินไกด์เออเอาเอาอันนี้ด้วยค่ะ อืม ดีมากทุกคนแนะนำมากแนะนำเมนูนี้ด้วยเป็นร้านลับนะจริงๆอ่ะไม่อยากมาถ่ายคลิปบอกเลยเพราะว่ามันเป็นร้านที่แบบไม่อยากให้คนมาเยอะแต่ว่าอยากพาทุกคนมากินของอร่อย สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Faii Somewhere และเช้าวันเสาร์ที่สดใสนี้นะคะพร้อมกับความหิวโหยของเราซึ่งตอนนี้ฝ้ายก็กำลังจะเดินทางไปหาอะไรทานค่ะเมื่อคืนนอนคิดว่าอยากกินอะไรดีอาหารภูเก็ตแบบอยากกินอะไรดีที่แบบนุ่มๆกรุบๆกรุบๆแล้วก็นึกขึ้นได้ว่ามันจะมีเมนูหนึ่งชื่อว่าเอี่ยมต๊อ อ่า แล้วถ้าพูดถึงเอี่ยมต๊อเราต้องไปร้านนี้เลยค่ะซึ่งตอนนี้ฝ้ายกำลังจะไปร้านครัวโอมนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านครัวโอมแล้วนะคะแล้วเมื่อกี้แอบถามพี่พนักงานว่ามีเอี่ยมตอไหมยังมีอยู่ทุกคนขอเมนูหน่อยค่ะ กินอะไรดีคะทุกคนวันนี้ ที่ไม่พลาดเลยเอาเอี่ยมตอเอาเอี่ยมตอคั่วเกลือหนึ่งเนาะที่ไม่พลาดแล้วก็ กินอะไรดี เมนูเยอะมากทุกคน อันนี้เป็นเมนูแนะนำของเขาค่ะ เฮ้ยแล้วนี่กุ้งผัดชะอมไข่เค็มค่ะทุกคนเมนูนี้ต้องลองได้มิชลินไกด์เออเอาเอาอันนี้ด้วยค่ะเอากุ้งกุ้งผัดชะอมไข่เค็มจะบอกว่ามาทีไรก็คือสั่งอันนี้ประจำเลยอร่อยมาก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  เราไปดูตอนอาหารมาเลย เมนูมาแล้วค่ะ ทุกคนน่ากินมากเลย นี่ของโปรด อันนี้นะคะกุ้งผัดไข่เค็มชะอมค่ะ นี่กุ้งใหญ่มากอะทุกคนกุ้งใหญ่มาก แล้วอันนี้ก็เป็นเมนูโปรดอีกอันหนึ่งของ ฝ้ายนะคะ เอี่ยมต้อคั่วเกลือแล้วก็เขาก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นแบบว่าเป็นเหมือนผัดเครื่องซาตัวนี้นะคะเป็นเครื่องแกงของภูเก็ตเลยค่ะอันนี้อะไรนะอันนี้คือปลาต้มเต้าเจี้ยวค่ะ ดีใจมากนึกว่าเอี่ยมต้อจะหมดกลัวไม่ทันอ่ะทุกคนแต่ในที่สุดเราก็ได้มาตั้งสองจานเนี่ย มาชิมกันเถอะค่ะ ขอชิม เอี่ยมต้อก่อนเลย ทุกคนคะเอี่ยมต้อเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นชิ้นส่วนของราวนมของน้องหมูซึ่งน้องหมูหนึ่งตัวจะมีเจ้าเนี้ย สองชิ้นเท่านั้น พิเศษมากอุ้ยขอกินแบบไม่กินกับข้าวก่อน มันนุ่มแบบ มันมันเป็นแบบเหมือนกับมันนุ่มหนึบหนึบอะทุกคน อืมอร่อยค่ะ หอยชิ้น เนี่ยเราลองจิ้มดู อืม น้ำจิ้มของเขาแบบเผ็ดหวาน อร่อยค่ะเข้ากันมาก เดี๋ยวเราไปต่อกับตัวนี้ค่ะ ไตปลาแห้ง ของที่ร้านนี้นะคะ มาลองชิมกันดู แต่ไตปลาปกติแล้วอะ ของภูเก็ตอะเขาก็จะเผ็ดๆอยู่แล้วแต่อันนี้ของเขาอุ้ยปลาเขาให้เป็นชิ้นๆเลยนะ แบบไม่ได้เศษปลาทุกคน มาลองชิมดู อืม อืม เข้มข้น เครื่องแกงจัดจ้านเข้มข้นมากค่ะ ต่อเลยค่ะอืม เมนูนี้นะคะมีเฉพาะที่ร้านนี้เท่านั้น ก็บอกว่าแบบเออมันเป็น signature ของร้านเราได้มิชลินด้วยนะคะทุกคนร้านนี้ได้มิชลิน สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบสองแล้วเมนูสามเมนูเนี้ยก็ได้มิชลินนะคะยำตอ กุ้งผัดชะอมไข่เค็มแล้วก็อันนี้อะไรนะปลาต้มเต้าเจี้ยวค่ะ เดี๋ยวนะขอขอดูข้างในนิดหน่อย เอ้ยขอตักชิมน้ำซุปหน่อย วันนี้นะคะเราสั่งเป็นปลามงค่ะ อ๋อโทษทีทุกคนอันนี้คือปลาเก๋า อ่าปลาเก๋านะคะ ปลามงเป็นแกงส้มใช่ไหมนะมาชิมน้ำซุป
Okay.
เอาจริงๆไม่เคยกินเมนูนี้นะ มันแบบ หอมเต้าเจี้ยวอ่ะ หวานหอมเต้าเจี้ยวแล้วก็แบบ เหมือนต้มส้มอ่ะเหมือนต้มส้มเลย อร่อย อร่อยขอชิมแกงส้มได้ไหม ขอชิมแกงส้มหน่อย สีแบบเข้มข้นมากค่ะทุกคน ตัวนี้เราสั่งเป็น แกงส้ม แกงส้มยอดมะพร้าวอ่อนนะคะยอดมะพร้าวให้เยอะมาก วันนี้เป็นปลามงนะคะ ทุกคนเราเพิ่งสังเกตว่าหม้อเขาที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบสมัยเด็กๆเคยเห็นตั้งแต่เด็กๆอ่ะแล้วแบบตอนนี้คือพอมาเห็นมันย้อนความย้อนความหลังมากเลยนะตอนนี้เหมือนกับไม่ค่อยเห็นร้านไหนๆเขาใช้หรือเปล่า แต่แบบอุ้ยมันดูเป็นแบบว่ากิมมิคของที่ร้านนะคะความ original ของร้านนี้นะเขาใช้เป็นสังกะสีเคลือบขอชิมแกงส้มอีกรอบได้ไหมอ่ะมันมันมันจัดจ้านมากอ่ะทุกคน อืมมันจัดจ้านเข้มข้นมากทุกคนมันอร่อยมากมันอร่อยมากอร่อยอ่ะ ขอชิมในนี้หน่อยนะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ชิมใช่ไหมตอนนี้นะคะ ชะอมกุ้งกุ้งตัวใหญ่เวอร์ ชะอมนี่ มาขอลองชิมชะอมกับผัดนี้หน่อย อย่างนี้บอกว่าเป็นแบบมามาทีไรก็ต้องสั่งอันนี้ อืม น้ำน้ำกุ้งด้วย รสชาติแบบ ความชะอมอ่ะทุกคนแล้วไปผัดไข่ไข่เค็มอ่ะ อืม ขอกินจุ้งอีกตัวเอ้ยเพิ่งสังเกตว่าเขาเอาหัวกุ้งออกให้ด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วปกติเราเป็นคนชอบกินหัวกุ้งมากอะทุกคนชอบชอบกินมากกินกินได้ทั้งเปลือกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่หางไม่กินนะ แล้วเพื่อนๆกินหางกันไหมคะบางคนกินนะ ใช่ไหม
แคลเซียม
อือ อืม ดี อร่อยปลาของเขานะคะนำมาชิมเนื้อปลาของเขาดู ปลาชิ้นใหญ่มากจนต้องหั่นออกก่อน อืม มันค่อนข้างมากเลยดีมาก อร่อยเรายังไม่ได้ชิมเมนูนี้กันเลย เมนูนี้ก็คือ เอี่ยมตอ ผัดเครื่องสา ซึ่งเครื่องสาก็อย่างที่บอกนะคะเป็นเป็นเครื่องแกงของคนภูเก็ตทุกคนดูความฉันต้องเผ็ดแน่นอนแต่สำหรับใครที่เป็นแบบชอบกินเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยแบบจัดจ้านอะแนะนำเลยค่ะร้านนี้ มาลองชิมกันดู แค่กินคู่กับข้าวอ่ะก็น่าจะอร่อยแล้วอ่ะ อืมหอมด้วยอ่ะ อืม อืม มันเป็นเผ็ดแบบเผ็ดร้อนเออมันเป็น feel แบบเผ็ดร้อนมันไม่ได้เผ็ดแบบซีดซาดอย่างนั้นมันเป็น feel เผ็ดร้อนอ่ะอร่อยอ่ะ ดีมากเลยทุกคนแนะนำมากแนะนำเมนูนี้ด้วย เฮ้ยความอันเนี้ยความแกงส้มอ่ะมันเผ็ดแบบเผ็ดแบบเจ้มจนใช่ปะ อันเนี้ยมันเป็น feel แบบหวานหวานหอมเต้าเจี้ยวแต่ก็แบบไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นซึ่งพอเวลากินด้วยกันอ่ะตัดกันมากแล้วแบบดีอ่ะ ปลาเขาแบบหุยเนื้อปลาสดมากอ่ะเขาใช้ปลาดีนะทุกคนปลาเก๋า ขอชิมปลาเก๋าหน่อย เมื่อกี้เรากินปลามงไปแล้วนะคะคำใหญ่ไปไหม อืม เนื้อปลานุ่มละมุนมากสดด้วยค่ะ ทุกคนกินไปสักพัก เห็นน้ำตาไหม ความแบบความเผ็ดของเครื่องแกงภาคใต้คือ ใครชอบความเผ็ด แนะนำมาค่ะภูเก็ตครัวโอมดีจริงๆเป็นร้านลับนะจริงๆอ่ะไม่อยากมาถ่ายคลิปบอกเลยเพราะว่ามันเป็นร้านที่แบบ ไม่อยากให้คนมาเยอะแต่ว่าอยากพาทุกคนมากินของอร่อย ค่ะและทุกคนเราได้รับเกียรติจากพี่โอมนะคะ เจ้าของร้านของที่นี่ค่ะเดี๋ยวน้องฝ้ายขอถามความเป็นมาของที่นี่หน่อยได้ไหมคะว่าเปิดมากี่ปีแล้วแล้วแล้วเราทำไมถึงเปิดมาเป็นร้านนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็เปิดมาถ้านับตอนนี้ก็สี่ปีครึ่งได้ครับ
ค่ะ
ประมาณสี่ปีครึ่งครับ ก็ความที่ชอบทำอาหารแล้วก็วัตถุดิบจากภูเก็ตบ้านเรามันมีเยอะ
ค่ะ
พวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมามาเปิดที่แรกก็เปิดร้านเล็กๆครับแล้วก็ขยับขยายขึ้นมาทีละนิดนึงก็ยังไม่ใหญ่ก็ยังเล็กอยู่เหมือนเดิมนี่แหละครับ
แต่คนเยอะขนาดนี้มีแผนที่จะขยับขยายเพิ่มอีกไหมคะ
อืมไม่ครับผมเพราะว่า
อยากให้เป็น signature
เพราะทุกอย่างเราทำเองกันสองคนตายายก็คือถ้าถ้ามันเยอะกว่านี้เราก็ทำไม่ทันลูกค้าจะรอนานขึ้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็เลยก็เลยทำแค่นี้แหละครับ
และนี่ก็คือสาเหตุที่ไม่รับจองคิวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับเพราะว่าวัตถุดิบแต่ละวันบางครั้งมันไม่เหมือนกันปลาแต่ละวันมันได้มาไม่ซ้ำกันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
คือลูกค้าบางท่านถามพรุ่งนี้มีปลาอะไรเราก็ตอบไม่ได้
อ่า
มันมันต้องวัดกันวันต่อวันด้วยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องพกแต้มบุญมาด้วยนะคะถึงจะมากินร้านนี้เดี๋ยวยังไงเราจะปิดคลิปไปด้วยให้พี่โอมฝากร้านหน่อยนะคะ
ครับผมก็ฝากร้านครัวโอมภูเก็ตด้วยนะครับก็อยู่ที่กระทู้ครับผมเปิดทุกวันปิดทุกวันที่เหนื่อยครับผม
สุดยอดเลยค่ะ
ครับผม
สุดยอดเลยขอบคุณมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุยกับพี่โอมของเราไป exclusive สุดๆเลยอ่ะทุกคนจะบอกว่าใครที่จะมาร้านนี้นะคะต้องพกแต้มบุญมาด้วยแล้วก็อย่าลืมไปติดตามข่าวสารของร้านนะคะว่าเปิดปิดวันไหนอะไรยังไงได้ที่เพจของครัวโอมเลยนะคะและสุดท้ายนี้ฝ้ายฝากคลิปนี้ด้วยนะคะคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรกดกระดิ่งแล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ